วันนี้เราจะพาทุกคนไปเด็ดลูกพลับกันนะคะ ปีนี้เป็นปีหนึ่งที่ลูกพลับบ้านเราดกมาก แต่ยกเว้นต้นบ้านเรานะคะ ต้นของบ้านเราก็คือไม่ดกเลยค่ะ อันนี้ไปเด็ดของต้นของคนอื่นนะคะ นี่เรามาเด็ดสดๆจากต้นเลยนะคะ แต่ว่าพันธุ์ลูกพลับนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ไม่สามารถกินบนต้นได้นะคะ มันจะมีความฝาดค่ะ วันนี้ก็จะเด็ดไปบ่มนะคะ ทุกคนลูกนี้คือใหญ่มากเท่ากำปั้นมือเราเลย แต่ว่าไม่สามารถเอาไปบ่มได้แล้วนะ เนื่องจากว่าเราเผลอเอามีดไปโดนนะคะ เราก็เลยรู้สึกเสียดายค่ะ กลัวน้องฝาดก็กลัวค่ะ แต่ว่าก็อยากจะชิมนะคะ แต่ว่าน่าแปลกใจที่ว่ามันก็มีความหวานอยู่นะคะ ทุกคน ถ้าน้องกินได้จากต้นนี้บอกเลยว่าไม่เหลือแน่นอนแล้วค่ะ เราก็คือต้องขึ้นต้นไม้เด็ดนะคะ แล้วก็ส่งไปให้แม่แบบนี้เลย เห็นแต่เขาโยนทุเรียนนะคะ แต่นี่โยนลูกพลับแล้วหนึ่ง และนี่ก็จะเป็นตะกร้าที่เราเด็ดได้ไว้บางส่วนนะคะ หลังจากที่เราได้ลูกพลับมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการเด็ดขั้วน้องออกนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราเอาไปบ่มนะคะ แล้วยังมีขั้วอยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้น้องช้ำได้นะ อันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากขึ้นต้นไม้มานะคะ บอกเลยว่าสู้ชีวิตมาก กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าดันไปเจอลูกพลับสุกลูกนี้ค่ะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าน้องจะกินได้ไหม แต่ก็พอผ่าแบบนี้ออกมาแล้วรู้สึกน่ากินน่ะ ก็เลยลองชิมไปนะคะ สรุปก็คือหวานกินได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นบางส่วนที่แข็งๆอยู่นะคะ ก็จะมีความฝาดอยู่นิดนึง กินเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันนะคะทุกคน ตะกร้าที่เห็นเนี้ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ตะกร้าเนี้ยสามสิบโลเลย